สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ นี่ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่ง สำหรับสูตรปักหมุดครับ สูตรนี้ยังไม่ทันได้ลง ลืมไปว่ายังมีปักหมุดอีกสูตรหนึ่ง งวดที่แล้วเขาก็เข้าเหมือนกันครับสูตรนี้ทั้งสามแปดสองหนึ่ง สูตรนี้ผมจะให้ท่านสังเกตเลขเด่นครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ลงไปเดี๋ยวถ้าเลขออกมาท่านจะบอกว่าผมพอเลขออกแล้วก็เอา เอาเลขออกมาเขียนเขียนแล้ว ตัวเลขมันก็เข้าเดี๋ยวจะมี มาว่าผมทีหลังอีก ก็เลยเอาสูตรนี้มาลงให้ท่านได้รับชมแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางครับ ผมจะให้ท่านดูตัวเด่นครับ สูตรปักหมุดสูตรนี้ ผมเพิ่มตัวเลขขึ้นมา สูตรเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นเลขหกตัวแบบนี้ งวดที่แล้วก็เข้าไปที่สามแปดกับสองหนึ่ง งวดนี้ผมเพิ่มตรงนี้ครับ ไอตัวที่ผมตีเส้นไว้เนี่ย ผมจะบวกครับ บวกออกมา เลขสี่ตัวนี่บวกกันแล้วจะได้เด่นสี่สองสี่ ตัวเด่นมัน มันเลขมันเด่นเด่นแล้วมาจริงๆครับ งวดนี้ เด่นสี่สองสี่ข้างบนเนี่ยนี่ครับมันเข้าไปที่สี่สี่ก็เลขสี่มาเป็นเลขวิ่งได้เลยครับข้างบน แล้วเลขสองนี่ก็เข้าล่างไปด้วย แล้วเลขเด่นข้างล่างให้ศูนย์กับสอง ถามว่าศูนย์กับสองเอามาจากไหน ให้ท่านเอาเลขตรงนี้ครับ เหมือนเดิม นี่ครับเอาเลขหก เลขสี่ เลขแปด เลขตัวเนี้ยบวกกันครับก็จะได้ศูนย์ สองศูนย์เท่ากับว่าได้สองกับศูนย์ข้างล่าง จะต้องมีสองกับศูนย์ก็เลขมันก็ออกไปที่สามสอง ศูนย์ก็มาหลักร้อยตรงนี้มีสี่สี่ งวดถัดมาที่มันออกสองสองหนึ่งสามแปด เนี่ยครับ ให้ท่านลองเอาเลขสี่ตัวนี้บวกกันนะ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สามบวกเจ็ดก็ได้ศูนย์ เจ็ดบวกห้าก็ได้สิบสอง ถ้ากับว่าสองอ่ะมันมาเลขก็ออกที่อะไรครับสองสองหนึ่งอันนี้คือบนครับ เป็นเลขวิ่งบนได้เลยครับ วิ่งสี่วิ่งสอง ข้างล่างมีแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์เอามาตรงไหนเหมือนเดิมครับ ให้ท่านบวกตรงนี้ ศูนย์บวกแปดก็ได้แปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์ สองบวกหกได้แปดเท่ากับว่ามีแปดกับศูนย์ ก็นี่ครับ แปดมาล่าง งวดแรกสองมา อันนี้แปดมาสามสองสามแปด งวดนี้ ได้ หกกับแปด นี่ครับ เอาสี่ตัวนี่บวกกัน สี่บวกสองจะได้หก สองบวกหกจะได้แปด หกบวกศูนย์ก็ได้หกถ้าว่าเลขมันซ้ำกันก็คือเลขหก ข้างล่างต้องมีหกกับแปดครับ แล้วนี่ข้างบน ข้างบนได้ศูนย์แปดศูนย์ บวกกันแบบนี้ครับสามบวกเจ็ดก็ได้ศูนย์ เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปด หนึ่งบวกเก้าก็ได้ศูนย์ก็จะได้ศูนย์ แปดศูนย์ ข้างบนสามตัวเนี่ย ถ้าเราลดลงมาเหลือสองตัวมันก็จะมีศูนย์กับแปด ศูนย์กับแปดต้องมาข้างบนตัวหนึ่งครับ ไม่แน่อาจจะเป็นหลักสิบก็ได้ เพราะงวดที่ผ่านมานี่ มันชนที่สี่อันนี้ชนที่สองอันนี้ชนที่ศูนย์ ต้องมีศูนย์กับแปดนะครับ ข้างบน ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งหลักสิบด้วย เพราะว่าที่มันผ่านมานี่ไอ้สี่ก็อยู่หลักสิบ มาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วย งวดนี้ สองก็มาหลักสิบแล้วก็มาหลักร้อยด้วย เลขล่างนี่เด่นมากครับนี่ ศูนย์สองก็ออกสามสอง แปดศูนย์ก็ออกสามแปด งวดนี้หกกับแปดครับ ข้างล่าง แล้วหลักสิบล่างที่ผมลงไปก็จะมีหกเจ็ด หกเจ็ดศูนย์ นี่ครับเลขหกตัว มันจะมีแปด แล้วก็มีหกด้วย เนี่ยสองตัวเนี่ยในในในหกตัวจะต้องมีคู่หนึ่งอยู่ข้างล่าง อันนี้ได้แปดตรงนี้ก็มาสามเพราะในหกตัวนี่มันจะมีมีหลักสิบอยู่ตัวหนึ่ง เลขล่าง ในหกตัวนี้มีหลักสิบ งวดนี้ออกสามสองตรงนี้มีสามออกสามสองคู่ตรงนี้ เลขหกตัวเอามาคู่ตรงนี้ตรงนี้ก็มีสามแปดก็มีตรงนี้มีแปด งวดนี้ได้หกกับแปดนี่ครับหกกับแปด ในนี่มีหลักสิบตัวหนึ่งจะมาคู่กับหลักหน่วยตัวนี้ สองตัวล่าง ต้องทำให้ท่านดูก่อนครับเดี๋ยวเวลาหวยออกท่าน จะหาว่าผมพอเลขออกแล้วมันก็เข้า สูตรนี้เพิ่มตัวเด่นมาแล้วตัวเด่น เดินดีมากครับ ผมจะให้ดูงวดแรกที่มันออก ศูนย์สี่สี่สามสอง สูตรนี้งวดนี้ ให้ท่านดูเลขท้ายสามตัวนะ เลขท้ายสามตัว ครั้งที่สองอ่ะ เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองออกสองสามหนึ่งใช่ไหม ท่านดูตรงนี้ สองสามหนึ่ง นี่ เลขท้ายสามตัวสองสามหนึ่ง งวดถัดมา เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเหมือนกัน ที่มันออกสองสองหนึ่งสามแปด เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองคือห้าสี่เจ็ด นี่ครับ ห้าสี่เจ็ดในเลขสี่ตัวเนี่ยจะมีสามตัวเลขท้ายสามตัวอยู่ด้วยครับชุดหนึ่ง ไม่ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองงวดแรกออก สองสามหนึ่งนี่ครับ สองสามหนึ่งงวดถัดมาออกห้าสี่เจ็ด นี่ครับ งวดนี้ ให้ท่านลองไปจับดูครับสี่ตัวเนี่ย เพราะงวดแรกมันออกสองสามหนึ่งเราก็ลองศูนย์หนึ่งเก้า ใบหนึ่งก่อน ศูนย์หนึ่งเก้าใบหนึ่งแล้วก็ใบที่สองอันนี้มันออกห้าสี่เจ็ดใช่ไหม เราก็ออกแปดเก้าหนึ่ง ลองดูสองใบครับ ซื้อติดไม้ติดมือไว้ครับสองใบครับฉลาก ลอตเตอรี่ครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ สองใบครับถ้ามันเข้าก็คือเข้า ถ้าไม่ อย่างน้อยเราก็ยังได้ลุ้น สามตัวหน้าด้วยครับ ไม่แน่ครับถ้าเราซื้อเลขตรงนี้สามตัวหน้าอาจจะจะถูกก็ได้ มันอยู่ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยครับ ไปหาซื้อไปครับ แปดเออเก้าแปดหนึ่ง กับศูนย์หนึ่งเก้าครับ เลขท้ายสามตัว ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ เก้าแปดหนึ่งสักใบหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้าใบหนึ่งครับเอาไว้ลุ้นครับ พรุ่งนี้ครับวันที่หนึ่งธันวาคม ถ้าดวงเรามาครับ อาจจะถูกครับสักใบหนึ่งสองใบก็ได้ ไม่แน่ครับ ดวงใครดวงมันครับ คลิปนี้ก็เอาสูตรนี้มา ทำให้ท่านดูเสร็จเรียบร้อยครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับถูกหวยถูกลอตเตอรี่งวดที่หนึ่ง ขอบคุณครับ